สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษนะคะ ของชาวกรกฎค่ะ ในช่วงพระราหูย้ายปี สองห้าหกหก กันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พระราหูย้ายครั้งใหญ่ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองห้าหกหก ค่ะ เวลา หกโมงยี่สิบสอง นาทีนะคะย้ายจากราศีเมษไปเข้าสู่ราศีมีนเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งด้วยกันค่ะ จากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองห้าหกหก ไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองห้าหกแปด ค่ะ จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญในรอบ สิบแปด ปีกันเลยทีเดียวค่ะ ทุกๆครั้งที่พระราหูย้ายค่ะ จะเกิดเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันค่ะ ทั้งพระราหูฝ่ายดีและพระราหูฝ่ายร้ายค่ะถ้ารู้จักพลิกแพลงนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ จะเกิดความเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดรวยแบบไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ด้านพระราหูฝ่ายดีนะคะ จะส่งผลต่อความเฉลียวฉลาด การพลิกแพลงเอาตัวรอดเก่งมากค่ะ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีค่ะ มีเสน่ห์มหานิยมมากนะคะ ทั้งทางด้านการค้าขาย มีวิธีการแก้ไขปัญหาได้ดีมากๆค่ะ กลยุทธ์เคล็ดลับใหม่ๆพิเศษสำคัญนำล้ำสมัยกว่าใครค่ะ เอ่อ เกินล้ำกว่าใครด้วยซ้ำไปนะคะ มองการไกลมากเลยทีเดียวนะคะ ความคิดมีการวางแผนล่วงหน้าไว้เสมอค่ะ ทั้งธุรกิจต่างๆค่ะ งานออนไลน์ทำได้ดีมากเลยนะคะ งานที่ทำเป็นกลุ่มเป็นทีม งานทางไกล งานต่างประเทศค่ะ งานการแสดงต่างๆ ดังเปรี้ยงป้างมากๆนะคะ เด่นมากๆในงานด้านสีเทาๆค่ะส่วนพระราหูฝ่ายร้ายค่ะ ที่ต้องระมัดระวังก็มีด้วยเช่นกันค่ะ จะส่งผลต่อการลุ่มหลงมัวเมาค่ะ ความเชื่อ ความคิดเข้าข้างตัวเอง ขาดสติ ขาดการยั้งคิดย้ำทำค่ะ ขาดการไตร่ตรองก่อนเสมอค่ะ เด่นมากๆค่ะ เวลารักก็รักมาก เวลาชอบก็ชอบมากค่ะ หลงก็หลงมากจนเกินไปนะคะ ส่วนมากจะเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งค่ะ อารมณ์นำทางเสมอค่ะ นิสัยก็ออกดื้อๆกวนๆอยู่นะคะทำไรก็ไม่ชอบที่จะเหมือนชาวบ้านค่ะ ผิดฟ้าผิดแปลกแหวกแนวจากชาวบ้านไปหมดนั่นแหละค่ะ พระราหูจะส่งผลในลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่การย้ายของพระราหูในครั้งนี้ จะส่งผลด้านดีให้คุณกับทั้ง สิบสอง ราศีมากกว่าค่ะ แต่ละราศีก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ที่ผ่านมาค่ะในเรื่องของการงานการเงินไม่ถือว่าแย่อะไรมากสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งเป็นดาวการงานท่านเดินดีมาโดยตลอดนะคะ อาจจะมีเจอเรือนคู่ศัตรูบ้าง เจอดาวคู่ศัตรูบ้าง ก็เป็นธรรมดาของวิถีการทำงาน ย่อมมีอุปสรรคเข้ามา เป็นบางช่วงบางจังหวะนั่นแหละค่ะ แต่เท่าที่เห็นดาวการงานท่านก็เดิน เที่ยงตรงมาโดยตลอดนะคะ บ่งบอกว่านะคะการงานไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ถึงแม้อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาอยู่บ้าง เป็นบางครั้งบางจังหวะค่ะ แต่สุดท้ายก็เอาอยู่นะคะ ยังไปต่อได้ดีอยู่ค่ะ ยกเว้นแต่ว่านะคะ ช่วงประมาณสักปลายๆปี หกห้า จนถึงช่วงต้นๆมกราคมปี หกหก นั่นละค่ะ อาจจะมีปัญหาที่อาจจะควบคุมได้ยากอยู่บ้าง ในเรื่องของการของงานนั่นเองนะคะ ส่วนการเงินก็เช่นกันค่ะในช่วงที่ผ่านมา พระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวกรกฎนั่นเองค่ะ เอาเถอะค่ะ อาจจะเป็นเงินด่วนเงินร้อน เงินมาเร็ว แล้วก็ไปเร็วด้วยเช่นกันค่ะ หามาได้เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องจ่ายออกไปเท่านั้นเองค่ะ ยากที่จะเก็บเอาไว้นะคะ หรือถ้าคิดจะเก็บนะคะกันจริงๆนะคะ สำหรับชาวกรกฎต้องเก็บเอาไว้ในรูปแบบเอาไปผ่อนค่ะ เอาไปชำระหนี้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆนั่นเองค่ะ หรือพวกอสังหาริมทรัพย์ ถึงจะเป็นเงินเก็บค่ะ หรือเป็นทรัพย์สิน เก็บเป็นของตัวเองเอาไว้ได้ค่ะ จะอยู่ในรูปแบบลักษณะของสมบัติเหล่านั้นล่ะค่ะ ถ้ามองในส่วนของการเงินนะคะ ในเรื่องของเงินเก็บนะคะ ส่วนรายรับรายได้ก็มีเข้ามาตลอดนั่นแหละค่ะ ชาวกรกฎเป็นคนทำงานเก่งนะคะ ควบคุมรายรับค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวค่ะ แต่รายจ่ายนี้ล่ะค่ะ ควบคุมได้ยากสักหน่อยนะคะ หากคิดที่จะเก็บจริงๆ ก็ต้องเก็บไว้ในรูปแบบของทรัพย์สินอย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าการเงินที่ผ่านมาไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะนะคะ กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ช่วงปีหกหกที่ผ่านมานี้ค่ะ มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนโตอยู่นะคะ และเป็นเงินที่สภาพคล่องค่อนข้างที่จะสะพัดอยู่พอสมควรค่ะ แต่ชาวกรกฎปัญหาจะอยู่ที่วิบากกรรมทางความรักนี้เสียมากกว่านะคะ ไม่จบไม่สิ้นสักทีค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่ชอบนะคะ ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ปล่อยวางไม่เป็นด้วยนั่นแหละค่ะ เลยยิ่งทำให้โลกของคุณนะคะ อมทุกข์ไว้ทั้งใบนั่นแหละค่ะ ทั้งๆที่เป็นเรื่องของงาน เรื่องของการเงินก็ไม่ได้แย่อะไรเลยค่ะ บางคนนะคะ บางท่านพอมีปัญหาเรื่องของคู่เข้ามาแล้วค่ะ จิตใจเกิดความเศร้าหมองห่อเหี่ยว หมดเรี่ยวแรงค่ะ ก็จะทำอะไรต่อไม่ได้เลยนะคะ อย่างนี้ล่ะค่ะ จะทำให้อย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของหน้าที่ เรื่องของภาระอะไรก็ตามค่ะ พลอยจะมีปัญหาติดขัดเป็นทอดๆกันไปนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนั้นละค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เมื่อพระราหูย้ายในครั้งนี้ค่ะ พระราหูท่านเป็นเรือนมรณะนะคะ ก่อนหน้านี้ไปอยู่ในเรือนกรรมะค่ะ เรือนการงาน แต่ว่าพอเข้ามาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี หกหก อย่างที่ได้บอกไปนะคะ เดินหน้าย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสุภาค่ะ ทำให้ในเรือนกรรมะนั้นเหลือแต่ดาวพฤหัสค่ะ ดาวพระศุกร์นะคะ ดาวบาปพระเคราะห์ดวงใหญ่เป็นดาวบุญดาวพฤหัสนะคะ ก็ไปอยู่ใน เอ่อ เป็นราชาโชคค่ะ อยู่ในเรือนของการงานนะคะ แล้วเล็งลงมาเรือนพันธุนะคะ ดังนั้นพระราหูเข้าราศีมีนในครั้งนี้ ชาวกรกฎจะมีโชคดีอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน รายรับรายได้ผลประโยชน์นะคะ อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ งานหลักนะคะ จะกลับมาโดดเด่นขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วค่ะ หากก่อนหน้านี้นะคะ ย้ายงานบ่อยๆ หรือยอมทนทำในงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ โดยที่ตัวเองไม่ถนัด ตัวเองไม่ชอบไม่รัก สักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ทนทนทำไปค่ะ จากนี้ไปนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้งานที่ตัวเองถนัดค่ะ ตัวเองรักและตัวเองชอบแล้วนะคะ รู้สึกมีความมั่นคงมากกว่าเดิมค่ะ หรือแม้แต่งานเดิมที่ทำอยู่ก็ตามค่ะ มีความรู้สึกมั่นคงมากกว่าเดิมแล้วนะคะ แล้วพอใจที่จะทำอยู่ตรงนี้นานๆค่ะ หรือหากก่อนหน้านี้ค่ะ ชาวกรกฎทำงานหลายสิ่งหลายอย่างหลายหน้าที่ไปพร้อมๆกัน ซึ่งอาจจะไม่ได้ ไม่ใช่งานหลักหรอกนะคะ แต่ก็ทำไปควบคู่กันไปค่ะ พอทำไปทำมานะคะ หนึ่งในช่องทางเหล่านั้นค่ะ อาจจะหยิบจะจับขึ้นมาทำค่ะ แล้วรู้ทางนะคะ ช่องทางจะไปได้เฉยเลยทีเดียวนะคะ เอามาทำจริงๆจังๆขึ้นมาเป็นงานหลักของตัวเองได้เลยก็ได้เช่นกันนะคะ หรือหากในช่วงที่ผ่านมาค่ะ หลายคนอยากจะมีธุรกิจค่ะ อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ แต่โอกาสยังไม่เหมาะนะคะ นี่แหละค่ะ ให้รอสักปีหกเจ็ดนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายนนี้ละค่ะ ใครคิดที่จะเปิดกิจการ ใครคิดที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆขึ้นมา เป็นของตัวเองนะคะ จะมีความสำเร็จได้ง่ายๆมากนะคะ เพราะมีดาวเอื้อให้สมหวังแล้วนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจะจับหรือทำอะไรก็ตามค่ะ มีโครงการ มีโปรเจกต์อะไรก็ตามค่ะ ช่วงนี้ทำขึ้นมาได้ง่ายมากนะคะ และมีโอกาสนะคะ จะเป็นเจ้าของกิจการด้วยค่ะ บางสิ่งบางอย่างอะไรก็ตามค่ะ มาเป็นของตัวเองอาจจะมากบ้างน้อยบ้างค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ ดาวพฤหัสค่ะ ส่องแสงสว่างอยู่ในเรือนการงานค่ะ ในขณะที่พระราหูไปอยู่ในเรือนพฤหัสอีกทีหนึ่งนะคะ ลักษณะแบบนี้นอกจากงานหลักจะมั่นคงขึ้นมาแล้วค่ะ พวกงานรองงานเสริมจ็อบเล็กจ็อบน้อยนะคะ จะมีโอกาสเข้ามาให้ได้เห็นมากขึ้นค่ะ หรือให้ได้ทำเงินนะคะ หรือได้ใช้ประโยชน์นะคะ จากช่องทางอื่นๆ นอกจากช่องทางหลักมากขึ้นนะคะ งานในลักษณะงานนายหน้านะคะ กินเปอร์เซ็นต์ กินส่วนแบ่งค่ะ หรืองานในลักษณะเทรดดิ้งนะคะ ซื้อมาขายไป กินกำไรเหล่านี้ค่ะ จะโดดเด่นมากๆค่ะ ทำเงินได้ง่ายๆ ไม่ต้องทำงานหนักเลยทีเดียวนะคะ จะทำเงินหรือได้ผลประโยชน์จากช่องทางเหล่านี้ค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรละค่ะ อีกทั้งงานในลักษณะของงานประกัน งานรีไซเคิล งานเคลมประกัน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงจากของเก่าไปเป็นของใหม่ค่ะ ทำเงินได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ทำเงินดีมากๆนะคะ โดยเฉพาะค่ะ เลยสักประมาณเมษายน หกเจ็ด ไปแล้วนะคะ โชคลาภจากงานรองงานเสริมนะคะ เอ่อ ยิ่งจะเข้ามาดีมากๆค่ะ ยิ่งใครชอบซื้อชอบเสี่ยงโชคลาภนะคะ ช่องทางเหล่านี้จะมีเข้ามาดีมากเช่นกันนะคะ ส่วนการเงินการทองนั้นค่ะ ถึงแม้รายจ่ายจะยังคงตึงมืออยู่พอสมควรนะคะ เพราะดาวพระเสาร์เล็งไปยังเรือนการเงินค่ะ ส่วนรายรับและค่าใช้จ่ายปกติส่วนตัวค่ะ หรือค่าใช้จ่ายประจำวันประจำเดือนค่ะ ไม่ได้ห่วงอะไรเลยนะคะ ยังไงยังไงก็มีกินมีใช้อยู่แล้วค่ะ แต่อาจจะไปหนักอยู่ตรงอ่ะต้องไปผ่อนนู่นผ่อนนี่นั่นแหละค่ะ ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ตัวเองอ่ะได้ผ่อนส่งมาในระยะหนึ่งแล้วนะคะ จำเป็นต้องผ่อนต่อไปค่ะ จุดนี้แหละค่ะที่ต้องเหนื่อยนะคะ ใครแบกเยอะๆก็จะหนักหน่อยค่ะ หากใครที่ยังอายุน้อยๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้ผ่อนและยังไม่ได้เป็นหนี้อะไรเลย ก็ยังเบาอยู่นะคะ จะไม่ได้เกิดปัญหาอะไรพวกนี้หรอกค่ะ แต่อย่างน้อยนะคะ ก็ต้องมีเอาเงินออกไปทำนู่นทำนี้บ้างนั่นแหละค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะ เล็งไปยังเรือนการเงินค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ชาวกรกฎหลายท่านค่ะ เสียไปกับเรื่องของบ้าน เรื่องของที่พักที่อยู่ที่อาศัยค่ะ และพอพระราหูย้ายนะคะ อาจจะเสียไปกับเรื่องของสุขภาพของคนใกล้ตัวก็ตามค่ะ อาจจะเป็นคนที่รักก็ด้วยนะคะ หรือว่าญาติของ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน ภายในครอบครัวค่ะ อ่า ลองสังเกตดูได้นะคะ ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยล่ะค่ะ อ่า ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ในความใจอ่อนของตัวเองให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ เพราะอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะ หรือทำให้ลำบากเดือดร้อนได้นะคะ เพราะความใจอ่อนของตัวเองนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะคนสนิทคนใกล้ชิดตัวเองนี่แหละค่ะ จะมาพึ่งพาอาศัยคุณ มาขอความช่วยเหลือค่ะ มาขอแล้วมาขออีกนะคะ ช่วยแล้วช่วยอีกนั่นแหละค่ะ อ่า ไม่จบไม่สิ้นสักทีเดียวนะคะ จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะ และจากลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้คืนบ้าง <laughs> ได้คืนบ้าง ไม่ได้คืนบ้างนั่นแหละค่ะ ก็ไม่รู้ละค่ะ ให้ระมัดระวังก็แล้วกันนะคะ หรืออาจจะสร้างความเครียด สร้างความวิตกกังวลให้กับคุณอีกอยู่นะคะ เอ่อ ทั้งๆที่คุณช่วยไปแล้ว ก็กลับจะ ก็ต้องลำบากแล้วลำบากอีกค่ะ ช่วยแล้วช่วยอีกนั่นแหละค่ะ อาจจะ เอ่อ ทำให้คุณเครียดนะคะ ถ้าอยากจะแนะนำนะคะ ก็อยากจะแก้เคล็ดด้วยการไปทำบุญบริจาคค่ะ หรือสร้างโรงทาน ร่วมบุญโรงทานก็ได้นะคะ ในจุดนี้ค่ะ ก็ช่วยได้ในส่วนนี้ในจุดนี้ด้วยนะคะ แต่เอาละค่ะ สรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เริ่มที่จะขยับปรับตัวดีขึ้นค่ะ ตั้งแต่ มีนาคมเมษายนปีหกเจ็ดค่ะ เป็นต้นไปแล้วนะคะ งานขยับค่ะ การเงินก็ขยับปรับตัวดีขึ้นมาเรื่อยๆเช่นกันนะคะ ยาวไปจนถึงนู่นเลยค่ะ ไปปลายปีประมาณกันยายน ตุลาคมปีหกเจ็ดนั่นแหละค่ะ ช่วงนั้นอาจจะมีโครงการได้ใช้จ่ายนะคะ หรือได้ใช้จ่ายเงินเป็นก้อนๆเข้ามาอยู่ค่ะ ทำให้สภาพคล่องทางการเงินนะคะ โดยรวมอาจจะตึงมือมากอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่อนแอลงบ้างนะคะ แต่ก็อยู่แค่ประเดี๋ยวเดียวนะคะ เดี๋ยวก็ปรับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ชาวกรกฎค่ะ รายรับรายได้ในส่วนที่เข้ามาเพิ่มเติมเข้ามานะคะ จากพวกงานพิเศษ งานจ็อบพิเศษค่ะ เหล่านี้ พวกรายได้เหล่านี้จะทำให้สภาพคล่องการเงินของคุณนะคะ ดีขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ขอให้รับขอให้ทำนะคะ เพราะรายรับรายได้จากส่วนนี้จะทำให้คุณมีใช้จ่ายสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ เพราะจากรายรับรายได้ปกตินะคะ กับรายจ่ายประจำนะคะ ที่แพลนไว้สร้างไว้พอดีกันมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่มีรายรับในส่วนเพิ่มเติมเข้ามานะคะ รายจ่ายนี้พอดีมากนะคะ ถ้าเดือนไหนนะคะ เกิดสะดุดขึ้นมาค่ะ คุณแม่เอ้ย คุณพ่อเอ้ย สภาพคล่องลำบากมากๆเลยค่ะ ต้องมีส่วนเพิ่มเติมส่วนเสริมทับเข้ามาช่วยด้วยนะคะ แต่บางคนก็มีโชคจากทุกขลาภเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นค่ะ รับมรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอาจจะทำพินัยกรรมเอาไว้ค่ะ เหล่านี้ล่ะค่ะ จะมีเงินพิเศษช่องทางเหล่านี้เข้ามาอยู่นะคะ เอ่อ ก็เข้ามาโดยที่คุณนะคะ ไม่ทันตั้งตัวค่ะ ไม่ได้แผนเอาไว้เลยนะคะ ทำให้สภาพคล่องคล่องขึ้นมาได้อยู่ค่ะ หรือบางท่านนะคะ ก็อาจจะถูกหวยรวยเบอร์เหล่านี้ด้วยนะคะ ดูเหมือนว่านะคะ บางทีเงินเหมือนจะฝืดๆนะคะ แต่ก็ยังไปได้เฉยนะคะ เพราะมีเงินส่วนเหล่านี้เข้ามานั่นเองนะคะ ถือว่าโชคลาภดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอยู่นะคะ เพราะพระราหูย้ายดาวพฤหัสนะคะ ท่านก็ให้โชคด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือชาวกรกฎค่ะ ในเรื่องของความรักก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนั่นแหละค่ะ หนักสุดๆก็คือ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ ดาวพระเสาร์เล็งจุดเกิดค่ะ หลายคู่ก็มีเหตุให้ต้องจำพรากจากกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากดีหรือจากร้ายก็ตามค่ะ แต่พอเข้ามาปี หกหกหกเจ็ด นี้นะคะ จริงๆนะคะ ดาวพระเสาร์ค่ะ ออกจากมุมลับแล้วนะคะ แต่เป็นในลักษณะนะคะ เรื่องจบคนไม่จบนั่นเองค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ ชาวกรกฎเป็นคนช่างจดช่างจำค่ะ ใครทำอะไรเอาไว้ค่ะ เก็บทุกเม็ดนะคะ ดราม่าเยอะมากๆค่ะ โดยเฉพาะคนที่ตัวเองรักนี่แหละค่ะ ยิ่งรักยิ่งเจ็บมาก อาจจะบอกแบบนี้เลยนะคะ พอเข้ามานะคะ ปี หกหกหกเจ็ด ค่ะ ดาวคู่ย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะค่ะ บางคู่ยังคงประคับประคองความสัมพันธ์กันมาได้อยู่นะคะ แต่ในใจอ่ะก็เปราะบางกันเต็มที่แล้วล่ะค่ะ ต้องพูดกันตรงๆแบบนี้เลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตคู่ค่ะ ก็คือพระราหูย้ายเข้าเรือนสุภานะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์จะขาดได้ง่ายๆอยู่นะคะ เพราะหลายคู่หลายเคสก็ทนกันมานานเหลือเกินนะคะ ช้ำกันมาก็มากค่ะ ก็อดทนกันมานานแล้วนะคะ ความอดทนมันมีขีดจำกัดไงล่ะคะ ไม่มีใครที่อดทน ไม่มีใครที่คำว่าตลอดไปในใจคนหรอกนะคะ อ่า ปัตตานีนะคะ เข้ามรณะ ส่วนมรณะไปอยู่ในสุภานะคะ ต้องอยู่ให้ห่างๆกันเลยนะคะ ห้ามปะทะกันโดยเด็ดขาดนะคะ ถือว่าเป็นข้อห้ามกันเลยนะคะ หรือให้หันหน้าเข้าทางธรรมกันเลยค่ะ หันหน้าเข้าสู่สายมูกันเลยนะคะ สุภาก็คือสายลี้ลับ สายจิตวิญญาณ สายความเชื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณชอบในสายนี้อยู่แล้วค่ะ หรือคู่ของคุณนะคะ ชอบในสายนี้อยู่แล้วนะคะ เอ่อ อย่าไปห้ามเขาเลยนะคะ ดีกว่าจะไปมีประเด็นเรื่องของมือที่สอง มือที่สามนะคะ ดีที่สุดกว่าค่ะ ส่วนคู่ไหนที่ไม่มีประเด็นเรื่องนี้ค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้จูจีกันเลยนะคะ อาจจะมีเหตุต้องห่างไกลกัน เพราะในเรื่องของการของงานด้วยค่ะ จุดนี้ก็ไม่ใช่จะปลอดภัยซะทีเดียวนะคะ อ่า มีส่วนต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะ ปัตตานีไปอยู่ในมรณะ ส่วนมรณะเข้าสุภะ และดาวสุภะไปเป็นราภะค่ะ และดาวสุภะไปเป็นราภะค่ะ เล็งลงมายังเรือนปุตตะนะคะ ถ้าคู่ไหนที่มีความสัมพันธ์ค่อนข้างจะห่างเหินกัน หรือไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็มักจะมีคนแทรกแซงเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ง่ายๆค่ะ และที่สำคัญคนที่แทรกแซงเข้ามาในมุมของคุณนะคะ คุณกลับจะเทคะแนนให้ใจเขาไปมากกว่าคนเก่าซะด้วยซ้ำไปนี่แหละค่ะ สำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะคนใหม่นะคะ ลุกเก่ง ทำเก่งค่ะ เอ่อ อยู่เป็นนะคะ ไม่ซื่อบื้อเหมือนกับคนเก่าๆหรอกนะคะ ปัญหาในความสัมพันธ์จะเป็นลักษณะประมาณนี้ละค่ะ หรือบางคู่นะคะ หากคู่ครองอายุเยอะกว่านะคะ หรือคู่ครองอาจจะเจ็บป่วย ออดๆแอดๆ ก็มีโอกาสที่จะได้จากลากันแบบง่ายๆกันเลยนะคะ นี่แหละค่ะชาวกรกฎจะมีกรรมในเรื่องลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ ส่วนคนโสดก็เช่นกันนะคะ ดาวพฤหัสย้ายค่ะ ส่วนพระราหูตีโกนถึงจุดเกิดค่ะ ก็ถือว่ายังไม่ปลอดภัยสักทีเดียวนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ถ้าคนโสดนะคะ ถ้าไม่เป็นอะไรมากก็โสดไปก่อนเถอะค่ะ จะดีสุดแล้วล่ะค่ะ อย่าเพิ่งไปวอนหาเรื่องอะไรมากมายค่ะ ให้ไปโฟกัสที่เรื่องของการของงาน งานกำลังดีนะคะ ลาภกำลังมาด้วยค่ะ คุณจะมีเวลากอบโกยเอาแบบสบายๆแบบนี้เลยนะคะ ไปจนถึงประมาณเมษายนหกแปดเลยค่ะ หรือถ้าอยากจะวอนจริงๆนะคะ ต้องการจริงๆนี้นะคะ เอ่อ มีเข้ามาอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่อาจจะเป็นคนที่มีอายุไม่เท่ากันนะคะ คู่อาจจะอายุเยอะกว่าค่ะ มีคนอายุเยอะกว่าเข้ามานะคะ เข้ามาตีสนิท หรือเป็นคนทางไกล เป็นคนต่างประเทศต่างชาติเลยนะคะ หรือคุยกันละ เอ่อ คนละภาษาไปเลยค่ะ และเป็นคนที่อยู่ไกลบ้านไกลถิ่นฐานด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วค่ะ เขาจะมาติดพัน เข้ามาสานสัมพันธ์ เข้ามาตีสนิทด้วยนะคะ จะประมาณนี้ละค่ะ ที่จะได้พบเจอนะคะ ถือว่าดีอยู่ตรงที่ เอ่อ คนที่เข้ามานะคะ เขาก็จะมาเกื้อกูลค่ะ ในเรื่องของการของงานของคุณด้วยเช่นกันนะคะ และก็อย่าลืมว่านะคะ พระราหูย้ายครั้งนี้ การงานภาระหน้าที่จะมีความสำเร็จมากๆค่ะ และยังมีโชคลาภทางการเงินนะคะ เข้ามาจากหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ พวกความทุกข์ความเครียด เข้าวัดฟังธรรมค่ะ ศาสนาจะช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้นะคะ อย่าไปคิดมากค่ะ อย่าไปปรุงแต่งอะไรมากอะไรเยอะเลยนะคะ อย่าไปฟุ้งซ่าน อย่าไปวิตกอะไรมากนะคะ ถ้าจะคบหากันจริงๆ ให้มองที่เป้าหมายไกลๆเอาไว้นะคะ เอาผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งค่ะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวร่วมกันเอาไว้นะคะ ถึงจะพอไปได้นะคะ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้สำเร็จ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆค่ะ ในเรื่องของการงาน การเงิน คิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้ตั้งใจทำค่ะ แล้วทุกอย่างจะมีความสำเร็จได้ในปีนี้แล้วนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวกรกฎ ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ก่อนค่ะ พระราหูย้ายในครั้งนี้ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หกหก เป็นคำพยากรณ์ของพระราหูย้ายจะตรงมากตรงน้อย ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละบุคคลไปค่ะ ทิศทางโดยรวมจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามดวงรายเดือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวกรกฎค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวัง แล้วก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ไหนจะโควิด ไหนจะฝนตกอีก ไหนจะน้ำท่วมอีกนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วย ระมัดระวังจะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ